สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูเอฟอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องการเขียนแผนผังความคิด ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะครับ การอ่านข้อความต่างๆ หรือเรื่องที่มีขนาดยาว มีรายละเอียดมาก วิธีการที่จะช่วยให้เกิดความเข้าใจ และจดจำได้ง่าย คือการเขียนผังความคิดจากเรื่องที่อ่าน ผังความคิดมีหลายรูปแบบ ซึ่งเหมาะสมกับการจัดระบบข้อมูลแตกต่างกัน รูปแบบที่นิยมใช้ เช่น แผนผังแรกนะครับ แผนผังความคิดแบบขั้นบันได เหมาะสำหรับการจัดข้อมูลที่เป็นลำดับขั้น มีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย โดยเริ่มจากขั้นล่างสุด เรียงลำดับขึ้นมาเหมือนการเดินขึ้นบันได แผนผังแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือ ผังความคิดแบบเปรียบเทียบ เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันและแตกต่างกัน เพื่อจำแนกหรือจัดกลุ่มนั่นเองนะครับ แผนผังแบบที่สาม นั่นก็คือ ผังความคิดแบบใยแมงมุม เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีรายละเอียดในหัวข้อต่างๆ เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ มักจะนำคำสำคัญจากเรื่องมาบันทึก แผนผังแบบที่สี่ นั่นก็คือ ผังความคิดแบบโครงสร้าง เหมาะสำหรับแสดงส่วนประกอบหรือวิเคราะห์ หน่วยใหญ่ออกเป็นหน่วยย่อยนั่นเอง แผนผังแบบที่ห้า ผังความคิดแบบก้างปลา เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีการวิเคราะห์ สาเหตุ หรือที่มาของสิ่งที่เกิดขึ้น และแผนผังชนิดสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแผนผังชนิดที่หก แผนผังความคิดเพื่อตัดสินใจ เหมาะสำหรับข้อมูลที่ต้องวิเคราะห์ ผลดี ผลเสีย เพื่อสรุปข้อคิดเห็น หรือตัดสินใจเลือกปฏิบัตินั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูเอฟก็ขอจบการเรียนการสอนนะครับ ในเรื่องของการเขียนแผนผังความคิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันครับ คุณครูมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดภาษาไทยมสอง กิจกรรมการเรียนรู้ที่ห้า ในหน้าที่สี่สิบ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายหน้าที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ที่เป็นการบ้าน ส่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใน Facebook นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาทำการตรวจให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณครับ